เพื่อนวันนี้นะ ครัวสวนบ้านเก๋จะแกงคั่วปลากับใบยี่หร่านะคะ แล้วก็ใส่ใบชะพลูด้วยค่ะ นี่เก็บให้ถึงโคนมันเลย แล้วเดี๋ยวมันก็งอกใหม่นะคะ ค่ะ แล้วเราไปแกงกันเลยค่ะ ใบยี่หร่ากับใบ ชะพลูนะคะ ไปเลยค่ะ เราไปแกงกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาหั่น ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พริกสดๆที่เราเก็บมาจากหลังบ้านเรานะคะ แล้วก็อันนี้ ข่าค่ะข่า เดี๋ยวเรามาหั่นฝอยกันเลยนะคะ แล้วใบยี่หร่ากับใบ ชะพลูนะคะ เราก็มาหั่นฝอยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงที่เตรียมนะคะ เราเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีพริกสด แล้วก็มีข่า มีกระเทียม ตะไคร้นะคะ แล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องแกง เครื่องแกงใต้นะคะ แล้วก็กะปิค่ะ กะปิกุ้งแท้นะคะ ยี่หร่ากับใบชะพลูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เครื่องแกงนะคะ หนึ่งช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็กะปิ ช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ปลา ปลานิลนะคะ ซื้อมาสดๆ แล้วก็เอามาทอดไว้นะคะ แล้ว วันนี้ก็เอาออกมาทำนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ นี่แล้วเราก็ใส่น้ำมันนะคะ เปิดไฟเลย เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ พริกสดค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้นะคะ ลงไปเจียวให้หอมนะคะ แล้วก็ ผิวมะกรูดค่ะ อืม หอมเลยค่ะ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว นี่แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงนะคะ แล้วก็กะปินะคะ ลงไปผัดนะคะ น้ำมันเราใส่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่กะทิอีก นี่หอมเครื่องแกงมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่กะทิ <coughs> กะทิลงไปค่ะ ที่กล่องหนึ่งใส่หมดเลยค่ะ เพราะว่าเรามีปลาเยอะนะคะ ปลานี้นะคะ เกเอามาล้างไว้นะคะ หั่นเป็นชิ้นชิ้น แล้วก็ไปทอด แล้วก็เอาเก็บใส่ตู้เย็นช่องฟิตไว้นะคะ เวลา เอ่อ เราต้องการทำกับข้าวเราก็ออกมานะคะ นี่แล้วเราก็เอาปลาใส่ลงไปนะคะ ให้มันเดือดให้เครื่องมันเข้าในปลาก่อนนะคะ แล้วก็ปลานิลปลาน้ำจืดมันจะคาวนะคะ ก็จะ ให้มันเข้าไปในเนื้อปลาหน่อยนะคะ มันจะได้ดับคาวค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ มีน้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊ว ซีอิ๊วประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอ่อ แล้วก็น้ำตาล ครึ่งช้อนชานะคะ นี่แล้วเราก็ใส่ไปเลย เข้ากันแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำนิดหน่อยเป็นขลุกขลิกนะคะ พอเดือดถึงที่สุดแล้วนะคะ ก็ เราก็ยกลงได้แล้วนะคะ เราเราก็ใส่ ใบยี่หร่ากับใบชะพลูลงไปนะคะ แล้วก็ใบ มะกรูดค่ะ มะกรูดหั่นฝอยนะคะ นี่แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เออหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ นี่แค่นี้เลย หอมฉุนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ชิมน้ำมันว่าได้ที่แล้วยังค่ะ อืม พอดีอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ตักเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทั้งหมดเลยนะคะ